เคยล้างหูแมวโดยการหยดน้ำยาใส่หูแบบนี้ตรงๆกันไหมคะ เฮนรี่เนี่ยเลิกทำแล้วก็ไม่กล้าใช้วิธีนี้แล้วค่ะ เคสล่าสุดเนี่ยคือขอให้พี่หมอสอนล้างหูแมวให้แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับแมวกว่ามากๆ เลยอยากมาแชร์ต่อค่ะ แต่ทุกคนล้างหูแมววิธีไหนมาแชร์กันได้นะคะ สิ่งที่เฮนจะใช้เนี่ยคือสำลีก้อนกลม น้ำยาล้างหูแมวตัวนี้พี่หมอใช้นะคะ ก็เลยซื้อมาใช้ตามค่ะ กับก้านสำลียาว อย่างแรกเนี่ยมันจะเปลืองน้ำยานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะหยอดน้ำยาลงไปในสำลีให้มันชุ่มพอประมาณแล้วก็โปะเบาๆไปในหูน้องค่ะ บีบเล็กน้อยให้น้ำยาเนี่ยมันไหลเข้าหูเนาะ วิธีนี้มันจะดีกว่าการหยอดน้ำยาเข้าไปตรงๆค่ะ พี่หมอบอกว่าใบหูน้องเนี่ยจะมีเส้นประสาทเยอะมากๆ การหยอดน้ำยาพรวดเข้าไปทีเดียวเนี่ยจะทำให้น้องตกใจแล้วก็สะบัดแรงๆเหมือนตอนต้นคลิปเลยค่ะ ทีเนี้ยปล่อยไว้สักพักให้ตัวน้ำยามันทำงานก่อนนะ แบรนด์ที่ใช้อะพี่หมอบอกว่ามันมี neem oil ที่ช่วยทำความสะอาดไรหูแบคทีเรียได้ แต่ว่าส่วนตัวชอบตรงที่มันดูอ่อนโยนกับโบดี หรือว่าใครใช้แบรนด์ไหนเอามาแชร์ต่อได้นะคะ สุดท้ายเอา cotton bud มาเช็ดทำความสะอาดใบหูรอบนอกค่ะ รอบนอกที่ว่าเนี่ยคือเราจะไม่เอา cotton bud ยัดเข้าไปลึกๆนะคะ เช็ดแค่พอประมาณให้ใบหูเนี่ยมันไม่ชื้น ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้น้องสะบัดออกแล้วก็แห้งเองค่ะ